สวัสดีครับ พบกับผมดร.หนุ่ย Strategic Man วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อทำไมเราถึงหมดไฟง่าย และวิธีสร้างไฟให้กลับมาแรงกว่าเดิม
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง
ทุกวันนี้โลกการทำงานเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว และความกดดันสูง ผู้คนวัยทำงานจำนวนมากต้องเผชิญกับความเครียด ความรู้สึกหมดไฟ หรือรู้สึกว่าตนเองหยุดนิ่งไม่ก้าวหน้า แต่ในขณะเดียวกัน การพัฒนาตนเอง คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราปรับตัวและเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ เราจะมาฟังเรื่องเล่าจากชีวิตจริงของคนวัยทำงานที่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมเจาะลึกเครื่องมือและเทคนิคการพัฒนาตนเองที่ใช้ได้ผลจริง ได้แก่การเขียนบันทึกหรือ journaling การเจริญสติหรือ mindfulness การโค้ชตนเองหรือ self coaching และความฉลาดทางอารมณ์หรือ emotional intelligence เราจะวิเคราะห์ให้เห็นถึงปัญหาที่พวกเขาเผชิญ วิธีการที่ใช้จัดการและผลลัพธ์ที่ได้ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้รับทั้งแรงบันดาลใจและสาระความรู้ และปิดท้ายด้วยเคล็ดลับที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง เรื่องเล่าจริง พลังของการเขียนบันทึก ลองนึกภาพว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุด ตกงาน ซึมเศร้า และมองไม่เห็นอนาคตข้างหน้าเลย นี่คือจุดที่ชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งอยู่ในวัยทำงาน พบว่าตนเองกำลังเผชิญอยู่ เขาตระหนักว่าตัวเองกำลังมีปัญหาทางจิตใจอย่างหนัก จนต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้จมดิ่งไปมากกว่านี้ เขาจึงตัดสินใจลองวิธีง่ายๆ อย่างการเขียนไดอารี่ทุกวัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา ชายหนุ่มคนนี้ได้แชร์ประสบการณ์ของเขาบนโลกออนไลน์ไว้ว่า เมื่อ3 เดือนก่อนผมซึมเศร้าสุดๆตกงาน แถมยังมองโลกในแง่ร้ายกับตัวเอง อนาคตและโลกใบนี้อย่างจริงจัง ผมรู้ว่ากำลังมีปัญหาทางจิตใจและต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อดึงตัวเองออกจากวังวนนี้ เขาเลือกที่จะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทคนหนึ่ง โดยชวนกันทำ challenge เขียนไดอารี่ 3 เดือนด้วยกัน ทั้งคู่กำหนดเป้าหมายที่จะบรรลุภายใน 3 เดือนอย่างชัดเจนในหลายด้านของชีวิต เช่น สุขภาพ การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และงานอดิเรก จากนั้นแตกเป้าหมายใหญ่เหล่านั้นออกเป็นนิสัยหรือกิจกรรมย่อยๆ ที่ต้องทำเป็นประจำทุกวัน แต่ละสัปดาห์ทั้งสองคนจะนัดกันมาเช็คอิน ติดตามความคืบหน้าและให้กำลังใจกันอย่างสม่ำเสมอ 3 เดือนผ่านไป ผลลัพธ์ที่ได้เกินความคาดหมาย ชายหนุ่มเล่าว่า ผมไม่สามารถบรรยายได้เลยว่ารู้สึกขอบคุณ และทึ่งแค่ไหนที่การเขียนไดอารี่ได้ช่วยระบายพลังงาน และช่วยให้จิตใจปลอดโปร่ง ผมมีความคืบหน้าอย่างมากในด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต การเงิน และอารมณ์ รวมถึงเริ่มสร้างนิสัยที่ดีอย่างสม่ำเสมอ การจดบันทึกทุกวันเปลี่ยนมุมมองที่เขามีต่อตัวเอง และโลกใบนี้ไปอย่างสิ้นเชิง จากที่เคยมองทุกอย่างในแง่ลบ เขากลับมามีกำลังใจและมองเห็นความหวังในอนาคตอีกครั้ง เขาบอกด้วยว่าการได้เห็นสมุดบันทึกเล่มเล็กๆ ที่บันทึกพัฒนาการของเขาตลอด 3 เดือนนั้น เป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก ทำให้ไม่อยากหยุดเขียนไดอารี่เลย และยังกล่าวขอบคุณกระบวนการเขียนบันทึกที่ช่วยเยียวยาจิตใจของเขาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรามาวิเคราะห์กรณีนี้กันครับ ปัญหาของชายหนุ่มคือภาวะซึมเศร้าและชีวิตที่หยุดชะงัก วิธีที่เขาใช้คือการเขียนบันทึกประจำวัน ควบคู่กับการตั้งเป้าหมายและติดตามผลร่วมกับเพื่อน ซึ่งกลายเป็นวิธีการแบบ Self Therapy ที่ช่วยเยียวยาตนเองได้อย่างน่าสนใจ ผลลัพธ์ที่ได้คือสภาพจิตใจที่ดีขึ้น ความคิดที่เป็นระเบียบและมองโลกเชิงบวกมากขึ้น อีกทั้งยังเกิดการพัฒนานิสัยด้านสุขภาพ การงานและการเงินอย่างเป็นรูปธรรม การเขียนบันทึกช่วยให้เขาได้ทบทวนความคิดและความรู้สึกที่ยุ่งเหยิงในหัวออกมาเป็นคำพูด ทำให้ปัญหาต่างๆดูเป็นรูปธรรมและจัดการได้ง่ายขึ้น งานวิจัยทางจิตวิทยาก็สนับสนุนประสบการณ์นี้ โดยพบว่าการเขียนไดอารี่เป็นประจำช่วยให้เราได้ระบายความคิดและความรู้สึกด้านลบออกมา ลดความเครียดและความวิตกกังวลลง เพราะการเขียนเปรียบเสมือนช่องทางระบายอารมณ์อย่างหนึ่งนั่นเอง อีกทั้งยังช่วยจัดระเบียบความคิดและเคลียร์จิตใจให้โล่งขึ้น ทำให้เรามองเห็นปัญหาอย่างมีมุมมองที่ชัดเจนขึ้นด้วย นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำว่าเราควรเลือกรูปแบบการเขียนที่เหมาะกับตนเอง เช่น เขียนแบบอิสระตามใจ หรือตอบคำถามตามหัวข้อที่กำหนด และกำหนดเวลาสถานที่เขียนที่แน่นอนประจำวัน เพื่อสร้างวินัยให้เกิดขึ้น ซึ่งเทคนิคการเขียนบันทึกควบคู่กับการสะท้อนคิดเหล่านี้ จะช่วยให้เราวิเคราะห์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ลึกซึ้ง และตั้งเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สรุปแล้ว กรณีศึกษานี้แสดงให้เห็นว่า Journaling เป็นเครื่องมือทรงพลังในการพัฒนาตนเอง ช่วยทั้งในด้านสุขภาพจิต การสร้างนิสัยที่ดี และการเปลี่ยนมุมมองชีวิตไปในทางที่สร้างสรรค์ สติและการเจริญสติในที่ทำงาน กรณีศึกษา Mindfulness กับองค์กรระดับโลก ความเครียดจากการทำงานที่มีเดดไลน์รัดตัว การทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ล้วนเป็นปัญหาที่คนวัยทำงานยุคนี้ต้องพบเจอ หากขาดสติหรือ Mindfulness เราอาจพบว่าตัวเองหลุด Focus อยู่บ่อยๆ จิตใจว้าวุ่นและตอบสนองต่อปัญหาด้วยอารมณ์มากกว่าจะใช้เหตุผล ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าคนจำนวนมากในองค์กรมีอาการคล้ายสมาธิสั้น เนื่องจากสภาพแวดล้อมการทำงานที่ทำให้ต้องคิดฟุ้งซ่านและเร่งรีบตลอดเวลา จนเกิดภาวะ attention deficit trait ที่ส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง และเกิดปัญหาความขัดแย้งจากการขาดสติได้ในที่สุด วิธีรับมือกับปัญหาเหล่านี้ที่ได้ผล คือการฝึกเจริญสติในชีวิตการทำงานนั่นเอง Mindfulness หรือการเจริญสติ หมายถึงการฝึกจิตให้จดจ่ออยู่กับอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะอย่างตั้งใจ เช่น การตามลมหายใจและยอมรับรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองณขณะนั้น การนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็ถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการฝึกสติเช่นกัน หลักการฟังดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังนี้เองที่องค์กรชั้นนำทั่วโลกนำมาใช้จนเกิดผลลัพธ์น่าทึ่ง งานวิจัยและกรณีศึกษามากมาย ยืนยันว่า Mindfulness สามารถลดความเครียดและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคนในองค์กรได้จริง บริษัทใหญ่อย่าง Google Apple IBM และ Nike ต่างบรรลุความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ ไม่ว่าจะในแง่ผลประกอบการ กำไรที่เพิ่มขึ้น หรือประสิทธิภาพการทำงานที่เติบโต ตลอดจนพนักงานมีความสุข และแสดงภาวะผู้นำมากขึ้น ซึ่งหนึ่งในเคล็ดลับสำคัญก็คือการลงทุนพัฒนาบุคลากรด้วยการฝึกสติอย่างจริงจังนั่นเอง กรณีศึกษาที่บริษัท Google ได้ริเริ่มโปรแกรมฝึกสติชื่อ Search Inside Yourself มาตั้งแต่ปี 2007 โดยเชื่อว่าการเจริญสติจะช่วยพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ของพนักงาน ช่วยให้พนักงานเข้าใจแรงจูงใจและความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ผลปรากฏว่าหลังการฝึกพนักงานมีความอดทนมากขึ้น รับฟังผู้อื่นได้ดีขึ้น และระดับความเครียดลดลงอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งไปกว่านั้น Google ได้ทำการทดลองแบ่งกลุ่มวิศวกรออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกทุ่มเททำงาน 100% ตามปกติ ส่วนอีกกลุ่มทำงาน 80% อีก 20% ของเวลางานให้เข้าคอร์สฝึกสติ ผลลัพธ์คือภายในเวลา 3-6 เดือน กลุ่มที่ฝึกสติมีระดับ productivity สูงกว่ากลุ่มที่ทำงานอย่างเดียวถึง 2 เท่าเลยทีเดียว หลังจากเห็นผลชัดเจนเช่นนี้ Google จึงขยายผลโปรแกรม Search Inside Yourself ไปทั่วทั้งองค์กร และองค์กรใหญ่อีกหลายแห่งก็ปรับใช้แนวทางนี้ตามมา เช่น Apple ที่อนุญาตให้พนักงานใช้เวลา 30 นาทีต่อวัน ไปกับการนั่งสมาธิหรือเล่นโยคะระหว่างงาน และ Nike ที่จัดห้องสงบเงียบไว้ ให้พนักงานใช้พักผ่อนหรือนั่งสมาธิตามต้องการ บทเรียนจากกรณีนี้พบว่าในระดับบุคคล mindfulness ช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบัน Focus กับงานตรงหน้าได้ดีขึ้น และไม่จมอยู่กับความเครียดหรือสิ่งรบกวนใจ ในระดับทีมและองค์กร การฝึกสติอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้บรรยากาศการทำงานดีขึ้น พนักงานมี resilience หรือความยืดหยุ่นทางอารมณ์ที่สูงขึ้น รับมือกับความกดดันได้ดีกว่าเดิม และทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้การฝึกสติยังปลูกฝังวัฒนธรรมการทำงานเชิงบวก เช่น การเปิดใจรับฟังกันและกัน ลดความขัดแย้งที่เกิดจากอารมณ์ และส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และการทำงานเป็นทีมอีกด้วย ในกรณีของ Google ยังพบว่าการฝึกสติช่วยเสริมสร้างการสื่อสารที่ดีและทีมเวิร์กพนักงานไม่ต่อว่ากัน และทำงานอย่างราบรื่น ส่งผลให้งานมีคุณภาพมากขึ้นถึง 2 เท่าอย่างที่กล่าวไปแล้ว จะเห็นได้ว่าไม่ใช่แค่บุคคลทั่วไปเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ แต่องค์กรระดับโลกเองก็มองว่า mindfulness เป็นเครื่องมือการพัฒนาคนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า การลงทุนเวลาเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน เพื่อฝึกสติสามารถให้ผลในระยะยาวทั้งต่อประสิทธิภาพ การทำงานและสุขภาวะของคนทำงาน การโค้ชตนเอง Self Coach เมื่อคุณเป็นโค้ชให้ตัวเอง ในขณะที่หลายคนเลือกจะปรึกษาโค้ชหรือนักจิตวิทยาเพื่อพัฒนาตนเอง แต่ความจริงแล้วเราทุกคนสามารถสวมบทบาทเป็นโค้ชให้ตัวเองได้เช่นกัน การโค้ชตนเองคือกระบวนการที่เราทำหน้าที่เป็นทั้งโค้ชและผู้รับการโค้ชในคนคนเดียวกัน โดยมุ่งหมายที่จะพัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้นด้วยแรงจูงใจภายใน และการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง แนวคิดนี้หมายถึงการรับผิดชอบชีวิตของตนเองโดยอาศัยปัญญาภายใน ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน และลงมือทำให้สำเร็จ พร้อมทั้งใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อจัดการลำดับความสำคัญของงาน และรับมือกับอารมณ์ของตัวเอง การโค้ชตนเองไม่ได้หมายความว่าจะมาแทนที่โค้ชมืออาชีพได้ทั้งหมด หากแต่เป็นวิธีเสริมที่ทำให้เราได้ฝึกทักษะการตั้งคำถาม และสะท้อนคิดด้วยตนเองอยู่สม่ำเสมอ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองในระยะยาว ทำไมการโค้ชตัวเองจึงสำคัญ สำหรับคนวัยทำงาน การมีทักษะนี้จะช่วยให้เราจัดการความเครียดและความท้าทายได้ดีขึ้น เพราะเราสามารถดึงตัวเองกลับมา Focus แก้ปัญหา และเรียนรู้จากประสบการณ์ได้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยชี้ทาง งานวิจัยพบว่าการโค้ชตนเองส่งผลให้เรามีระดับการกำกับตนเอง หรือ self regulation และแรงจูงใจในตนเอง หรือ self motivation สูงขึ้น ซึ่งสองสิ่งนี้ล้วนจำเป็นต่อความสำเร็จในการทำงาน และการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การโค้ชตัวเองยังช่วยฝึกให้เรารับฟังความคิดและความรู้สึกของตนเองอย่างเป็นระบบ เกิดการทบทวนตรวจสอบตนเองอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นพฤติกรรมของคนที่มีวุฒิภาวะ และพร้อมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ถือเป็นทักษะติดตัวที่นำไปใช้ได้ทุกที่ ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งใดก็ตาม และยังทำให้เราสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้อื่นในที่ทำงานได้ด้วย เครื่องมือในการโค้ชตนเอง มีโมเดลและกรอบความคิดหลายอย่างที่ช่วยให้กระบวนการโค้ชตัวเองเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้น หนึ่งในโมเดลที่เป็นที่นิยมทั่วโลกคือโมเดล GROW ซึ่งคิดค้นโดยเซอร์จอห์น วิทมอร์ ประกอบด้วยการตั้งคำถามกับตัวเอง 4 ด้านคือ Goal หรือเป้าหมาย เช่น ฉันอยากบรรลุผลลัพธ์อะไร Reality หรือความจริงของสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น ตอนนี้ฉันอยู่จุดไหน กำลังเผชิญกับอะไรอยู่ Options หรือทางเลือก เช่น ฉันมีทางเลือกอะไรบ้างที่จะลงมือทำได้ และ Will หรือความตั้งใจที่จะทำ เช่น ฉันตัดสินใจเลือกทำสิ่งใด และจะลงมือทำเมื่อไหร่ การถามตอบกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ผ่านกรอบ GROW นี้ จะช่วยให้เราเห็นภาพเป้าหมายและวิธีการไปสู่เป้าหมายนั้นอย่างชัดเจนขึ้น แทนที่จะปล่อยให้ความคิดวนไปมาอยู่ในหัว โดยไม่มีทิศทาง นอกจาก GROW แล้วยังมีโมเดลอื่นๆ เช่น ABCDE โมเดล ที่ใช้หลักการทางจิตวิทยามาช่วยท้าทายความคิดด้านลบของตนเอง แต่ไม่ว่าจะใช้รูปแบบใด จุดร่วมสำคัญคือการที่เราลงมือตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง เพื่อดึงศักยภาพและทางแก้ปัญหาที่อยู่ในตัวเราออกมาใช้อย่างเต็มที่ มาดูตัวอย่างการประยุกต์ใช้กันนะครับ ลองจินตนาการว่าคุณต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เรื่องหน้าที่การงาน เช่น จะเปลี่ยนสายอาชีพดีหรือไม่ แทนที่จะตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ หรือหลีกเลี่ยงไม่กล้าเผชิญปัญหา คุณอาจใช้การโค้ชตนเองเข้าช่วย เริ่มจากเขียนเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ เช่น อยากทำงานที่สอดคล้องกับคุณค่าของตัวเอง และมีความหมายมากขึ้น จากนั้นประเมินสถานการณ์ปัจจุบันอย่างตรงไปตรงมา เช่น คุณมีทักษะการเงิน โอกาสแค่ไหนในตอนนี้ ตามด้วยระดมสมองทางเลือกที่เป็นไปได้ เช่น เรียนต่อ หางานที่ใหม่ หรือปรับมุมมองกับงานปัจจุบัน และสุดท้ายตัดสินใจเลือกแนวทางที่ดีที่สุด พร้อมตั้งใจลงมือทำตามที่เลือก แล้วจดบันทึกขั้นตอนเหล่านี้ไว้ กระบวนการนี้จะช่วยให้การตัดสินใจของคุณมีที่มาที่ไป มีเหตุผลรองรับ และลดความลังเลสับสนในใจลงได้มาก นี่คือความมหัศจรรย์ของการโค้ชตัวเองที่เปิดโอกาสให้เราได้ใช้สติปัญญา และความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองมาแก้โจทย์ชีวิตได้อย่างเป็นระบบ ความฉลาดทางอารมณ์ Emotional Intelligence หัวใจสำคัญของผู้นำยุคใหม่ ในการทำงานร่วมกับผู้คน ไม่ว่าจะในบทบาทพนักงานหรือผู้บริหาร ความฉลาดทางอารมณ์ หรือ Emotional Intelligence หรือ EQ คือทักษะที่มีผลอย่างยิ่งต่อความสำเร็จ และบรรยากาศในการทำงาน ความฉลาดทางอารมณ์ หมายถึงความสามารถในการรับรู้ เข้าใจ และจัดการอารมณ์ของตนเอง รวมถึงเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่น และปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเหมาะสม แนวคิดนี้ถูกกล่าวถึงอย่างแพร่หลาย โดยนักจิตวิทยาอย่างแดเนียล กอเลแมน ซึ่งพบว่าผู้นำที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลกการทำงาน ล้วนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ EQ ที่สูง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมี IQ สูง หรือทักษะทางเทคนิคที่เก่งกาจแต่อย่างใด นอกจากนี้งานวิจัยของเขายังระบุว่าการเปรียบเทียบระหว่างผู้บริหารระดับสูงที่โดดเด่นกับผู้บริหารทั่วไป พบว่าเกือบ 90% ของความแตกต่างในคุณลักษณะของพวกเขาเกิดจากความฉลาดทางอารมณ์มากกว่าความสามารถทางสติปัญญา กล่าวได้ว่าคนที่จะก้าวไปได้ไกลกว่าในสายอาชีพ มักแตกต่างที่ทักษะด้านอารมณ์และการเข้าสังคมมากกว่าความรู้ความสามารถเชิงเทคนิคเพียงอย่างเดียว ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ EQ ที่สูงยังสัมพันธ์กับผลลัพธ์ทางธุรกิจที่ดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญ ตัวอย่างเช่น งานวิจัยโดยนักวิชาการเดวิดแมคเคลแลน ศึกษากลุ่มผู้จัดการอาวุโสในบริษัทระดับโลก พบว่าผู้จัดการที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง มักทำผลงานได้สูงกว่าเป้าหมายรายได้ประจำปีถึง 20% ขณะที่หัวหน้าทีมที่ขาดทักษะด้านนี้ มักมีผลการทำงานต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ข้อมูลเหล่านี้ยืนยันว่า EQ ไม่ใช่แค่ทำให้คนคนหนึ่งดูโดดเด่นขึ้นมาเท่านั้น แต่ยังส่งผลเป็นรูปธรรมต่อความสำเร็จในงานและผลประกอบการด้วย บุคคลที่มี EQ สูงจะรู้ว่าตนเองกำลังรู้สึกเชิงบวกหรือลบอย่างไร และสามารถควบคุมตอบสนองได้เหมาะสม มีแรงขับเคลื่อนภายในในการทำเป้าหมายให้สำเร็จ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค รวมทั้งเข้าใจมุมมองและความต้องการของผู้อื่น และมีทักษะในการสื่อสารสร้างความสัมพันธ์ที่ดี กล่าวอย่างง่ายคือ เก่งทั้งจัดการอารมณ์ตัวเองและเข้าใจผู้อื่น ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยาก และมีคุณค่ามากในโลกการทำงาน มาดูกรณีศึกษาในองค์กรกันครับ ทุกวันนี้หลายองค์กรชั้นนำตระหนักถึงความสำคัญของ EQ และบรรจุสิ่งนี้เข้าไปในโปรแกรมพัฒนาบุคลากรและผู้นำอย่างจริงจัง ยกตัวอย่างเช่นที่บริษัท Johnson & Johnson ได้นำแนวคิดเรื่องความฉลาดทางอารมณ์ มาฝังในการพัฒนาผู้บริหารและการสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงาน โดยออกแบบหลักสูตรฝึกอบรมให้ผู้จัดการได้พัฒนาทักษะในมิติของ EQ ทั้ง 4 ด้าน คือการตระหนักรู้ในตนเอง การบริหารจัดการตนเอง ความตระหนักรู้ในสังคม และการจัดการความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างครบถ้วน นอกจากนี้ยังผนวก EQ เข้าไปในระบบประเมินผลการทำงาน โดยไม่ได้ดูแค่ว่าผู้จัดการทำผลงานได้ตามเป้าหรือไม่ แต่ยังประเมินวิธีการที่ได้มาซึ่งผลงานนั้นๆด้วย เช่น พฤติกรรมการแสดงความเห็นอกเห็นใจ การสื่อสารเปิดอกจริงใจ และความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทีม ก็ล้วนเป็นเกณฑ์ชี้วัดที่ผู้บริหารจะต้องทำให้ได้ควบคู่ไปกับตัวเลขธุรกิจ การกำหนดมาตรฐานเช่นนี้ ส่งผลให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรที่สนับสนุนและให้คุณค่ากับ EQ อย่างชัดเจน เห็นได้จากบรรยากาศการทำงานที่ เปิดกว้าง รับฟัง และให้ความร่วมมือกันเป็นทีม ซึ่งบริษัท Johnson & Johnson ยึดถือว่าเป็นพื้นฐานขององค์กรที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวนั่นเอง ในระดับบุคคล มีตัวอย่างผู้นำยุคใหม่หลายคนที่แสดงให้เห็นว่าการใช้ EQ ในการบริหารทีมนั้นได้ผลดีเพียงใด ยกตัวอย่างเช่น ซุนดา พิชัย CEO ของ Google คือหนึ่งในตัวอย่างที่น่าสนใจ เขามีชื่อเสียงว่าเป็นผู้นำที่ถ่อมตัวเข้าอกเข้าใจผู้อื่น และสื่อสารกับพนักงานอย่างจริงใจส่งตรง ภายใต้การนำของเขา Google ได้สร้างวัฒนธรรมที่พนักงานรู้สึกปลอดภัยทางใจ กล้าแสดงความคิดเห็นและลองผิดลองถูกโดยไม่ต้องกลัว ถูกตำหนิ ส่งผลให้เกิดนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอยู่เสมอ ในทีมของพิชัยนั้น ความหลากหลายทางความคิดและการเปิดกว้างรับฟังเป็นสิ่งที่ได้รับการส่งเสริมทำให้พนักงานมี engagement หรือความผูกพันกับองค์กรสูง เพราะรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าและมีเสียงในที่ทำงาน สุดท้ายแล้ว Google จึงดึงดูดคนเก่งๆ ให้มาร่วมงานได้มากและรักษาพนักงานดีๆ ให้อยู่กับองค์กรได้นาน เป็นข้อได้เปรียบทางการแข่งขันที่เงินซื้อไม่ได้ แต่ต้องมาจากวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับ EQ อย่างแท้จริง จากตัวอย่างทั้งหมดนี้จะเห็นได้ชัดว่า ไม่ว่าในแง่การพัฒนาตัวเอง หรือการเป็นผู้นำคนอื่น ทักษะด้านอารมณ์ ความตระหนักรู้ในตนเอง และการมีสติรู้ตัวเป็นรากฐานที่สำคัญมาก คนที่มุ่งพัฒนาตัวเองในด้านเหล่านี้ มักจะสามารถสร้างความแตกต่างเชิงบวกให้กับชีวิตและการงานของตนเอง และยังส่งผลดีต่อคนรอบข้างและองค์กรด้วย เอาละต่อไปนี้คือเคล็ดลับพัฒนาตนเองที่นำไปใช้ได้จริงครับ โดยเราขอสรุปแนวทางปฏิบัติเล็กๆน้อยๆที่คุณผู้ฟังสามารถลองนำไปใช้เพื่อพัฒนาตนเองในการทำงานและชีวิตประจำวันได้ทันที แนวทางที่ 1 เขียนบันทึกประจำวัน ลองหาเวลาวันละ 5-10 นาที เขียนไดอารี่หรือ Journal ลงสมุดหรือแอปก็ได้ เนื้อหาอาจเป็นการระบายความรู้สึกที่เกิดขึ้นในวันนั้น การบันทึกสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ หรือจดเป้าหมายเล็กๆที่อยากทำให้สำเร็จ การเขียนจะช่วยจัดระเบียบความคิด คลายความเครียด และทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้นตามที่งานวิจัยยืนยันไว้ ความสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญมาก ลองเขียนต่อเนื่องทุกวัน หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง แล้วคุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงทางความคิดและอารมณ์ของตัวเอง แนวทางที่ 2 ฝึกสติในชีวิตการทำงาน เริ่มฝึก mindfulness ง่ายๆได้ โดยการอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น เช่น ขณะที่ดื่มกาแฟตอนเช้าให้ลองดื่มอย่างมีสติ รับรู้รสชาติและกลิ่นอย่างเต็มที่ หรือเมื่อต้องเผชิญงานที่ยุ่งยากให้หยุดพักสั้นๆ หลับตาหายใจเข้าลึกๆช้าๆ นับ 1 ถึง 5 แล้วหายใจออกยาวๆ ทำเช่นนี้ 5 รอบเพื่อให้จิตใจสงบอยู่กับลมหายใจ การฝึกหายใจและทำสมาธิสั้นๆ ระหว่างวันจะช่วยรีเซ็ตความเครียดและเพิ่มสมาธิได้ทันที นอกจากนี้คุณอาจจัดสรรเวลาสำหรับการนั่งสมาธิหรือโยคะเบาๆ หลังเลิกงาน การลงทุนเวลาสั้นๆนี้สามารถให้ผลระยะยาวที่คุ้มค่า เช่น ลดความเหนื่อยล้าทางใจ ปรับปรุงสุขภาพจิต และส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานให้ดีขึ้น เหมือนที่ตัวอย่างจาก Google แสดงให้เราเห็นว่าการให้เวลาพนักงาน 20% ไปฝึกสติ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพงานได้ถึง 2 เท่าเลยทีเดียว แนวทางที่ 3 โค้ชตัวเองเป็นประจำ ฝึกตั้งคำถามและสนทนากับตัวเองอย่างสร้างสรรค์ เหมือนที่โค้ชมืออาชีพทำกับลูกค้า ลองกำหนดสักสัปดาห์ละครั้ง หรือทุกๆสิ้นเดือนที่คุณจะทบทวนเป้าหมายและผลงานของตัวเองตั้งแต่เรื่องงานไปจนถึงชีวิตส่วนตัว ใช้คำถามแนว GROW ข้างต้นเป็นไกด์ เช่น เป้าหมายสำคัญของฉันตอนนี้คืออะไร ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไร ฉันมีทางเลือกหรือต้องปรับปรุงอะไรบ้าง และก้าวต่อไปที่ฉันจะลงมือทำคืออะไร จดคำตอบลงในสมุดหรือไฟล์โน้ต แล้วลองอ่านทบทวนดูเป็นระยะ การทำเช่นนี้จะทำให้คุณเห็นพัฒนาการของตัวเอง ช่วยให้วางแผนชีวิตได้เป็นระบบ ระมัดระวังจุดอ่อนของตัวเอง และไม่หลงทิศทาง การโค้ชตนเองอย่างสม่ำเสมอจะทำให้คุณเป็นคนที่รู้จักตัวเองในทุกมิติ และพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น แนวทางที่ 4 พัฒนา EQ ในทุกวัน ความฉลาดทางอารมณ์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เริ่มต้นง่ายๆจากการฝึกรับรู้อารมณ์ตัวเองในสถานการณ์ต่างๆ เช่น เมื่อเจองานผิดพลาดให้สังเกตว่าตัวเองกำลังโกรธ เศร้า หรือผิดหวัง และฝึกหยุดสักครู่ก่อนตอบสนอง เพื่อเลือกการกระทำที่สร้างสรรค์แทนการระบายอารมณ์ออกไป ฝึกความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยการตั้งใจฟัง เวลาที่เพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัวพูด ไม่ขัดจังหวะ และลองเข้าใจมุมมองของเขา วิธีง่ายๆ อีกอย่างคือหมั่นถามตัวเองว่า คนรอบข้างรู้สึกอย่างไร และเราจะช่วยเหลือหรือสนับสนุนเขาได้อย่างไรบ้าง การเอาใจเขามาใส่ใจเราเช่นนี้จะค่อยๆสร้างทักษะความเห็นอกเห็นใจ และการสื่อสารที่ดี นอกจากนี้ควรเปิดใจรับ feedback จากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า เพราะบางครั้งเรามองไม่เห็นจุดบกพร่องของตัวเอง การได้รับคำแนะนำและนำมาปรับปรุงจะช่วยพัฒนา EQ ของเราให้ดีขึ้น สุดท้ายอย่าลืมว่าความฉลาดทางอารมณ์เป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้และเพิ่มขึ้นตามวัยประสบการณ์ ดังนั้นจงเรียนรู้จากทุกปฏิสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในทีมหรือความสำเร็จในการสื่อสารครั้งล่าสุด ล้วนเป็นบทเรียนที่จะทำให้เราค่อยๆเติบโตเป็นเวอร์ชั่นที่ฉลาดทางอารมณ์มากขึ้นในทุกวัน ขอชื่นชมทุกท่านที่ลงทุนเวลากับการพัฒนาตนเองผ่านพอดแคสต์นี้ ความจริงที่เราได้เรียนรู้จากกรณีศึกษาต่างๆ ก็คือ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าคุณกำลังเผชิญกับภาวะหมดไฟ อยากยกระดับศักยภาพในการทำงาน หรือปรับปรุงทักษะการเป็นผู้นำของตนเอง เครื่องมือต่างๆที่เราพูดถึง การเขียนบันทึก การฝึกสติ การโค้ชตนเอง และการพัฒนา EQ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันทีทีละเล็กละน้อย ลองเลือกสักอย่างที่เหมาะกับคุณและลงมือทำดู เชื่อเถอะว่าการลงทุนกับตัวเองเช่นนี้ ไม่มีคำว่าขาดทุน เหมือนคำกล่าวที่ว่าการพัฒนาตนเองวันนี้ คือของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวเราในวันหน้า ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านบนเส้นทางการเติบโตและค้นพบตัวเองที่ดียิ่งขึ้นในทุกๆวัน หากพอดแคสต์นี้มีประโยชน์ช่วยพิมพ์1และแชร์ให้เพื่อนๆของท่านด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง